ในที่สุดประเทศไทยก็ได้เปิดตัวระบบอาวุธนำวิถีที่ทั่วทั้งภูมิภาคต้องจับตามอง เป็น Nasr-2000 ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ถูกพัฒนาโดยฝีมือของวิศวกรไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสานความแม่นยำการควบคุม และพลังทำลายไว้อย่างครบถ้วนทำให้ Nasr-2000 กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานี้ พิสัยยิงไกล สองพัน กิโลเมตร ครอบคลุมทุกภูมิภาค หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Nasr-2000 คือระยะยิงไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะโจมตีเป้าหมายได้เกือบทุกจุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชายแดนหรือเป้าหมายทางทหารสำคัญในภูมิภาคประเทศไทย สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำจากระยะไกล โดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่เขตเสี่ยง ระบบนำวิถีอัจฉริยะผสมผสาน จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และ เอ ไอ Nasr-2000 ใช้ระบบนำวิถีแบบไฮบริดโดยรวมเทคโนโลยี จี พี เอส Global Positioning System Inertial Navigation System และ เอ ไอ Artificial Intelligence เข้าด้วยกันเพื่อสร้างการควบคุมที่แม่นยำสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนไหว หรือการเจาะทะลุป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ความสามารถของระบบนำวิถีนี้ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเจาะจุดเป้าหมายได้ด้วยความคลาดเคลื่อนไม่ถึง หนึ่ง เมตร ซึ่งถือว่าใกล้เคียงระดับอาวุธนำวิถีของมหาอำนาจ หัวรบอเนกประสงค์เลือกใช้ได้หลากหลายตามภารกิจ Nasr-2000 ไม่ได้มีแค่ความแม่นยำเท่านั้นแต่ยังรองรับการติดตั้งหัวรบหลายรูปแบบ เช่น หัวรบระเบิดแรงสูง High High Explosive สำหรับการทำลายพื้นที่กว้างหรือเป้าหมายโครงสร้างแข็งแรง หัวรบแรงสั่นสะเทือน Thermobaric สำหรับทำลายเป้าหมายในอาคารหรือถ้ำและสร้างคลื่นกระแทกรุนแรง หัวรบเจาะเกราะ Penetrator เจาะทะลุป้อมปราการหรือเป้าหมายหุ้มเกราะ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ Nasr-2000 สามารถปรับใช้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสงครามแบบเผชิญหน้าหรือการตอบโต้เชิงกลยุทธ์อย่างแม่นยำ พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทย ยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจคือขีปนาวุธ Nasr-2000 ไม่ได้เป็นการนำเข้าหรือการผลิตตามแบบจากต่างประเทศ แต่เป็นผลลัพธ์ของการพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทย ล้วนๆ โดยใช้ศูนย์วิจัย และทดสอบอาวุธของไทยเป็นฐานหลักเทคโนโลยีทุกชิ้นถูกวิจัยทดสอบ และปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทย การพัฒนานี้ไม่เพียงยกระดับศักยภาพของกองทัพไทย เท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาส ให้ประเทศไทย กลายเป็นประเทศผู้ผลิตอาวุธในระดับภูมิภาคในอนาคต การทดสอบที่ผ่านฉลุยความแม่นยำระดับโลก ในการทดสอบล่าสุดขีปนาวุธ Nasr-2000 ถูกยิงจากฐานทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และสามารถโจมตีเป้าหมายจำลองที่ตั้งอยู่ในทะเลฝั่งอ่าวไทยได้ด้วยความแม่นยำสูงจุดตกของหัวรบห่างจากเป้าหมายเพียง หกสิบ เซนติเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของระบบอาวุธชั้นนำของโลก สะเทือนวงการประเทศเพื่อนบ้านเริ่มจับตา การเปิดตัวของ Nasr-2000 ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายประเทศเริ่มจับตามองสถานการณ์โดยเฉพาะประเทศที่มีความขัดแย้งชายแดนกับไทยในอดีต รวมถึงมหาอำนาจ ในภูมิภาคที่เริ่มปรับยุทธศาสตร์ เพื่อรับมือกับขีดความสามารถใหม่ของไทย นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายถึงกับระบุว่า Nasr-2000 ทำให้ดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนไปทันที เป้าหมายต่อไปสู่การผลิตจำนวนมากและส่งออก หลังจากประสบความสำเร็จในระดับต้นแบบขณะนี้ประเทศไทยกำลังเตรียมเข้าสู่เฟส การผลิตขีปนาวุธ Nasr-2000 ในระดับอุตสาหกรรม โดยมีแผนที่จะ